สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับดูน้องยกยอครับตอนนี้น้ำนิ่งไหนไหนดูปลาหน่อยโอ้โหเดี๋ยวนิ่งๆไว้โอ้โหปลาได้เยอะเหมือนกันครับปลาส่วนมากเป็นปลาอะไรนะ อะไรนะ โอ้ปลาแก้มช้ำครับแต่ปลาแก้มช้ำเยอะนะครับ ยกแต่ละทีก็ได้ปลาก็หลายตัวเหมือนกันนะครับนู่นโดดลงน้ำแล้วนู่นโอ้โหตอนไหนตัวใหญ่โดดลงน้ำนี่ครับนี่ครับ นะครับปลาแก้มช้ำนะครับ นี่ นะครับหลายๆตัวเหมือนกันนี่ครับนี่ แต่ปลากระจกเขาน้องเขาจะไม่เอานะครับพอมัน ตัวเล็กๆเก็บปลากระจกหน่อยนะสัก2 ตัว 3 ตัวนี่ลองดูดิ โอ้นี่ อันนี้ก็นะครับ ญาติกันมาช่วยนะเอามาไงดู นี่ปลากระจกเขาไม่เอาครับนี่ เดี๋ยวดูเอามาดูมือก่อนนิดอ่ะนี่ปลาตรงนี้ก็ไม่เอาเรียกปลากระจกครับ แต่บางคนเขาเอาไปเขาเรียกไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็ทอดแก้มเหล้านะครับแก้มเหล้าแก้มเบียร์นะครับ นี่บางคนก็ทำกับข้าว นะครับนี่ ขอบคุณมากนี่ ดู ยกแต่ละทีก็ได้ทีละ3 ตัว 4 ตัวนะครับ จะเป็นปลาแก้มช้ำใช่ไหม แก้มช้ำดูถุงปลานะครับได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้นะครับ อยู่เฉยๆตอนนี้ที่น้ำเคยท่วมสะพานฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเคยท่วมสะพานแล้วก็ผักตบชวาถึงโคนสะพานเลยครับตอนนี้น้ำก็นิ่งหมดแล้วครับนิ่ง หมดฝั่งนู้นก็นิ่งหมดแล้วครับตอนนี้ที่เขาลอยตาข่ายอะไรก็น้ำนิ่งหมดแล้ว ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับน้ำนิ่ง น้ำก็เห็นอย่างนี้นะครับ ไหลนะครับแต่ไหลเอื่อยๆช้าช้ามากเลยครับนี่ ตอนนี้เราก็เคยเห็นแต่ยกยอตอนน้ำไหลนะ วันนี้ก็มาเจอยกยอน้ำนิ่งบ้าง น้ำนิ่งๆยกยอน้องเขาก็ได้เหมือนกันครับนี่ มานานไหมตอนไหนได้เวลาเท่าไหร่แล้ว ชั่วโมงหนึ่งได้ครับก็ได้ปลาเยอะโอ้โหปลากระจกไหน ปลากระจกเต็มเลยครับเนี่ย น้องเขาบอกไม่เอาตอนนี้ก็เขาจะเทลงน้ำเหมือนเดิม นะครับ นั่นไอ้ทุ่นสีกลางๆที่เป็นสี อยู่กลางๆนะครับไอ้ตรงนั้นเขาเรียกว่าเหยื่อครับเหยื่อลำไว้ตรงกลางล่อครับ ล่อให้มากินครับไอ้ตรงนั้น ที่เป็นก้อนสีเขียวๆนะครับ อากาศเย็นๆมากตอนนี้ก็ เวลา 17:50 แล้วครับอันนี้ อากาศเย็นมากอากาศเย็นมาก เย็นมากเลยอากาศเย็นมากอย่างนี้ นะครับอากาศเย็น อากาศเย็นลมก็พัดเย็นๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาดู ไอ้เขาเรียกตะวันนะครับตะวันนี่ก็ โอ้สีแดงๆจะรับขอบฟ้านะครับฝั่ง นะครับ กอไผ่ก็บังฝั่ง นะครับหาปลาตัวนี้อากาศตัวนี้ดีมากครับ นะครับนี่ นะครับ ตอนนี้ก็มีน้องคนเดียวที่หาปลาตอนนี้ นะครับ หาปลายามเย็น ก็ได้ข้าวกับข้าวนั่นได้ปลาแล้วครับนี่ นะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ายอที่เราลุงดำถ่ายนะ ตอนน้ำเยอะๆนะโอ้โหยอ10 กว่าอัน10 กว่าผืนยกยอกันเต็มนี่เลยครับ แต่ตอนนี้น้ำนิ่งก็คนก็ ยกยอก็เริ่มจะ ไม่มายกเพราะยกยอน้ำไหลเนี่ย มันจะได้ดีกว่า แต่น้ำนิ่งก็ มาก็ได้ปลานะครับได้ปลา พอไปทำกับข้าวได้ครับ ก็ถือว่าน้องก็บอกว่าได้ ตอนนี้น้องก็ได้ประมาณโลกว่า แต่ปลาพวกปลาแก้มช้ำนะครับ พวกปลาสร้อยหรือปลากระมังปลาแก้มช้ำแต่บางคนก็ปลากระจกบางคนก็เรียกปลาแก้วปลาใส ปลาตัวใสๆนะครับที่ให้ดูนะครับ ต่างคนต่างก็ เขาเรียกต่างๆกันนะครับแต่ปลาก็ตัวเดียวกัน ครับนี่ นะครับนี่แต่ก่อนคนก็ยกตรงนี้ครับตอนนี้น้ำสู่ภาวะปกติแล้วครับ ภาวะปกติมากน้องก็ยกยอฝั่งนี้ นะครับตอนนี้ก็ต้องเป็นเวลา เกือบ18 นาฬิกาลูก6 โมงแล้ว นะครับตอนนี้ ลุ่มน้ำจระเข้ฝั่งที่มีฝายน้ำล้นตรงนี้ นะครับนี่ น้องเขายกยอฝั่งนี้ นะครับเนี่ย นะครับมาก็ได้ปลาไปทานแล้ว ได้ปลา เขาก็ได้ปลาของเขา ได้ปลาตลอดครับยกทีหนึ่งก็3 ตัว 4 ตัวนะครับ นะครับ ก็ได้ปลา เรียกทำกับข้าวตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะ6 โมงแล้วครับ อากาศก็เริ่มเย็นบรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ปลาก็ผุดผุดมากๆเลยครับตอนนี้ก็ น้ำไหลแต่สวะ ยังไม่ไหลไปเลยครับตอนนี้สวะก็เยอะ นะครับแต่ปลาก็มีนะครับ สวะที่อยู่ใต้สะพานแต่ก่อนโอ้โหน้ำจะท่วมสะพานอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ลดเสียปลาผุดเนี่ย ปลาตัวใหญ่ก็ผุดนะครับ ตอนนี้ก็น้ำนิ่งแล้ว น้ำนิ่งฝายก็นิ่งทุกอย่างน้ำนิ่งหมดนะครับ ทุกอย่างน้ำนิ่งหมด แต่ก่อนมีคนหาปลาอะไรเต็มเลย ตอนนี้ก็นิ่งหมดแล้ว นะครับ นิ่งหมดก็สวยงามหาปลา ที่สุพรรณบอกว่าตรงไหนก็มีแต่ปลานะครับ ตรงไหนมีแต่ปลาหาปลา โอ้นขึ้นมาแล้ว นั่น ทีละ3 ตัว 4 ตัว เนาะ โอ้ปลาเยอะแล้วครับสุพรรณบ้านเรา นะครับปลาเยอะ อากาศก็ดีเย็นดีตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้ว นะครับไฟตามทางหรือไฟไหลทางก็เริ่มติด ส่องสว่างแล้วครับ นะครับ และคนที่หว่านแหก็แถวๆนี้ก็ เขาก็ไม่หาก็หาตอนน้ำหลากปลาไปเยอะ นะครับตอนนี้ก็เย็นเย็น น้องเขาบอกว่าเทคนิคการหาปลาของเขานั่นนะ ถ้าจะยกปลาได้เยอะตรงนี้นะ เขาบอกว่าเอาลำอ่อยไว้ก่อน นะครับ ลำผสมกับหัวอาหารหน่อยหนึ่งปั้นเหนียวๆก็โยนลงไปในน้ำก่อนที่เขาจะยกยอ นะครับโยนไว้ปั๊บ อ่อยไว้สักวันสองวันโยนไว้แถวๆนั้นแล้วปลาก็มากิน วันหลังพอเวลา เขาเรียกว่า อาหารหมดประมาณ2 วันเพราะวันที่3ก็มายกยอ นะครับยกยอ นะครับนั่นก็คือวิธียกยอ ตอนน้ำนิ่งครับเขาเรียกน้ำนิ่ง น้ำสายนี้ก็ไหลนะครับแต่ไหลเอื่อยเอื่อยมากครับ เกือบจะนิ่งได้อะแต่ไหลครับ นี่คนก็หาปลาคนหนึ่งอยู่ฝั่งนั่งอะไรเห็นไหวๆนู่น ริมเกาะนั่นแหละนะครับ ลุงดำเจ๊ดูตรง นู้นริมเกาะฝั่งนั้นนะครับ นะครับนี่ นะครับ นี่เขาบอกว่าอ่อยไว้ก่อนอ่อยไว้ แล้วก็มายกก็ได้เยอะเหมือนกัน นะครับวันนี้ก็ น้องก็บอกได้ประมาณโลกว่าแล้ว นะครับแค่นี้ละครับจากลุงดำยกยอน้ำนิ่งนะครับ สวัสดีครับ